สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้ไม่มีอะไรทำเดินดูรถสวยกันดีกว่านะฮะวันนี้ ก็ไหนๆมาแล้วมาที่ CDC ก็ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ฝากด้วยฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขออนุญาตเช็คเสียงเสียงได้ยินบ้างไม่รู้ หวังว่าคงได้ยินเสียงกันนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์มาสักพักหนึ่งละ ขออนุญาตใครที่มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ โอ้โห นี่เขาไปไหนกันเนี่ย มาเรามาดูรถสวยวันนี้แอบดูรถสวยกันหนึ่ง มีเสียงบ้างไม่รู้ อ๋อมีเสียงนะ อ่ะไหนๆก็มาแล้ววันนี้แอบคุยกันนิดนึง นัด
ครับ สวัสดีครับ
ไปไหนนัดวันนี้
วันนี้อยุธยาพี่ไปวัดหน่อยพี่
อยุธยา สายทำบุญกับเขาเหรอ
แน่นอนผมแน่นอนแล้วทำบุญมานานผมสายวัดอยู่แล้วพี่
เฮ้ยสภาพนัดไม่น่าทำบุญได้นะ ปล่อยโคใช่ไหม
แน่นอนปล่อยทุกวัน
ปล่อยทุกวันวันละหมื่น 20,000
โอ้โหแหมต้องตามรอยน้าแมนแล้ว
เดี๋ยวนะ ไอ้ที่บอกตามรอยผมเนี่ยไม่ใช่ล้อไปซันเลยฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้อยู่กับกลุ่มอะไรนัดบอกนิดนึง
อ๋อเกรโดขับไทยแลนด์ครับผมเกรโดขับแลมโบกินี่เกรโดขับครับเกรโดขับไทยแลนด์ครับ
อ่าฮะ วันนี้มีกี่คัน
วันนี้ลงไว้20นะครับพี่
20 คัน
ใช่ครับพี่ก็อย่างที่เห็นโอ้โห
มีคันไหนเด่นๆไหม
โอ้โหนี่เด็ดที่สุดเลยผมพาไปดูเลย
อ่ะฝากพาไปดูนิดนึง
นี่เลยครับผมพาไปดูคัน
อย่าบอกสีดำที่ติดสติกเกอร์ด้วยนะ
โอ้ยคันไหนคันนี้เจ้าของหล่อสุดพี่คันนี้เจ้าของหล่อสุด
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนัทคิงไดรเห็นไหมพี่เห็นข้างล่าง
กูเบื่อจริงๆไอ้เจ้าของพูดบอกว่าตัวเองหล่อเนี่ย คันไหนคันไหน
คัน นี้เลยพี่
เป็นอะไรมั่ง
โอ้คันนี้นี่ มีหอยพี่มีหอย
มีหอยด้วยเหรอ
มีหอยพี่
อ่ะเราขอเจ้าของรถก่อนดีกว่าไหม
หอยนางรมหอยนางรม
เป็นหอยนางรมด้วย ไม่ใช่นางรมเนี่ยนางรม
นางโรมไลท์เห็นไหมพี่เห็นไหมนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่ออดี้ทีที
สรุปมันคือ Audi TT ใช่ไหม
ใช้ขึ้น ออดี้ทีทีพี่
มันคือ Audi TT ใช่ไหมบอกมาดิ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาดูคันนี้สีส้มฮะสวยงาม ก็ยังเป็นซุปเปอร์เล็ก
เดี๋ยว เป็นซุปเปอร์เล็กครับพี่เดี๋ยวแนะนำเลยครับพี่แนะนำเลยครับนี่พี่เฮงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ใหม่ยืนด้วยกันยืนด้วยกันเลย
ให้ พี่เฮงครับเชิญครับนี่มาดูรถ
ให้ท่านประธานอธิบายได้
อันนี้คือ แลมโบที่แรงที่สุดในประเทศครับคันนี้
อันนี้คือที่บอกว่าพี่สะสมหอยนางรมด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้สองหอยครับสองหอย
เปิดดูหน่อยดีกว่ามาสองหอย
ได้ครับพี่รบกวนครับ
ไม่ค่อยเห็นนะ
ประมาณสักกี่ม้าดีครับ
นี่พี่แมนเขามีเอกสารมาด้วยนะ
ว่า
เอกสารยืนยันม้าด้วย
ยืนยันม้าด้วย
พกตลอดนี่พกเอกสารยืนยันตลอดนี่
เจ็ดเค
<laughs> เผื่อคนขี้เกียจอธิบายขี้เกียจเหลา
ม้าอยู่ที่ไหนวะเดี๋ยวมองไม่เห็นตัวเล็กเกิน อ๋อนี่ไง1067 ม้า โห พี่คิดอะไรอยู่ครับ
อ๋อ
สวัสดี 2,000 user นะครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> พี่คิดอะไรอยู่ครับพี่
อธิบายเลยครับพี่เอง
ไม่มีอะไรก็เป็นชุด kit ของ อันนี้เป็นชุด kit ของสำนัก ETS ฮะ
ETS ที่แปะอยู่ฝาเครื่อง
ใช่ใช่
แสดงว่าต้องเปลี่ยนฝาด้วย
เปลี่ยนเป็น intake ด้วยฮะเปลี่ยน
เปลี่ยน intake ด้วย
intake แล้วก็เป็นอันนี้อินเตอร์น้ำ
อินเตอร์น้ำ
ครับผมอินเตอร์น้ำ
อินเตอร์น้ำนะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่คืออินเตอร์น้ำแล้วก็เทอร์โบ 2ลูก
ใช่เทอร์โบสองลูกของ Precision Turbo
Precision
ใช่
boost เท่าไหร่พี่
ตอนนี้ Max ที่ 1.4
1.4 High Boost
High boost Low boost ที่1
Low boost ที่1
ที่ออกเทน100
ออกเทน100นะฮะอ๋อนี่คันนี้เติมออกเทน100เหรอ
ออกเทน100ออกเทน100
แล้วถ้าน้ำมันธรรมดาวิ่งไหมฮะ
วิ่งได้น้ำมันธรรมดาก็เป็น95โซฮอ
95โซฮอ
ใช่ที่ 900
บางคนถามว่าบางคนชอบถามว่าเฮ้ย น้ำมันธรรมดาวิ่งได้เหรอ
วิ่งได้ครับเพราะนี้จูน2 map จูน2 น้ำมัน2 น้ำมันใช่
2 map ด้วยอ่ะฮะ บางคนอาจจะงง2 map กันเลยคือจูน2น้ำมันก็คือเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยเติมได้เลยแล้วกล่อง ECU ก็จะปรับคำนวณค่าน้ำมันเองออกเทน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับ
ไหนๆก็ไหนๆเจ้าของรถมาขอฟังเสียงเบาๆ สตาร์ทเบาๆสตาร์ทเบาๆเดินฟังเสียงเทอร์โบวิดหน่อย
อ๋อสตาร์ทเบาๆ
อืมวิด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 
ทางบ้านขอมา ทางบ้านขอมานะฮะ เราจะมาฟังเสียงกันนิดนึง นี่คือเอกลักษณ์ของ เทอร์โบกับแลมโบนะฮะ ส่ง นิดนึงนิดนึง <laughs> โอเค พอละแค่นี้แหละที่อยากได้อ่ะพี่เดี๋ยวเก็บไปก่อน นี่ฮะพัน
ได้ยินเสียงตดด้วย
ได้ยินเสียงตดด้วยเนี่ยคือเทอร์โบนะฮะ2ลูก
กินออฟเทนเลยนะพี่
ออกเทน100
ใช่ครับ
คือแบบวันนี้พี่เขาไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบเท่าไหร่ครับ
ไม่รีบครับไม่รีบก็เอามาแค่พันม้าเอง
เอาแค่มาพันมานะฮะแลมโบ 1,065 ตัว
ใช่ไหม
นี่คือแลมโบ 1,065 ตัวกับซูเปอร์เล็ก ซึ่งจริงๆเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงขออนุญาตเปิดนิดนึงฮะ นี่ฮะคือซูเปอร์เล็ก เบาะยังอุ่นๆอยู่เลยอะ มีใครนั่งมาด้วยไหมเนี่ย
ไม่มี
<laughs> นี่ฮะภายในซูเปอร์เล็กนะครับ ผมบอกเลยว่ากลิ่น Alcantara นี่มันเป็นอะไรที่เร้าใจจริงๆนะพี่
ใช่
แอบถามนิดนึง
ครับ
ตอนลงสนามวิ่งเวลาเท่าไหร่
อ๋อเขาสมัยยังไม่
ยังไม่ลงใช่ไหมพี่
ได้ลงไม่ลง
นัดพลาดได้ไงวะ
วันนี้ไงพี่ผมจะพาพี่เฮงไป ทดลองสัก0 ถึง 100พอ
0 ถึง 100คันนี้ประมาณ2
โอ้ไม่ถึง เกิน
เอา speed limit พอพี่เอา แค่ 0 ถึง
speed limit
100พอไม่ผิดกฎหมายทดลองแค่นี้พอ
0 ถึง 100นัดว่าเท่าไหร่
ผมว่าต้องมี 2.5 นะ
2.5 มี
ผมว่าได้นะ
เพราะว่าซูเปอร์เล็กมันขับ 4 เพราะว่า
ใช่ เดิมๆก็ 3.2 แล้วพี่
เดิม 3.5 อยู่แล้ว
3.4 นะวันนี้น่าต้องมีเพราะว่าแรงม้ามากกว่าเดิมเกือบเท่าตัว
ใช่ก็คือ 1,065 ตัว แล้วเป็นขับ 4 บอกเลยว่าอื้อหือ
น่าจะเป็นแรงม้าที่
จริงๆแล้วเป็นคำถามที่ผมชอบถามมากกับคนที่ขับรถซุปเปอร์คาร์แล้วพันม้าเนี่ย
ครับ
พี่คิดอะไรอยู่
อ๋อไม่มี ไปให้ไกลครับ
<laughs> ไปให้ไกล
ไปให้ฝึกไปให้สุดไปให้สุด
ไปให้สุดแล้วเลยมาเลยเถิดมีคันไหนอีก
นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่
นัดรถนัดคิงเราไม่อยากดูหรอก
อย่าไปดูรถผมเลยพี่
ดูดีกว่าคันนั้นน่ะ
บาดแผลเยอะครับ
รถผมบาดแผลเยอะ
ดูไฟท้ายด้วย
เฮ้ยอันนี้ธรรมดาพี่ธรรมดาแมวข่วนแมวข่วน
อันนี้คือรีบออกเมียจับได้ไง
อันนี้พี่ไปรับสีมาเพิ่มไม่ใช่เหรอพี่
อันนี้เมียจับได้ไงนะเมียจับได้เลยรีบออกไง
แมวมากันเยอะพี่วันนี้10 กว่าคัน
ชิ้นส่วนคนไหน
มีอะไรมั่ง
อันนี้ดีกว่าพี่อันนี้ดีกว่าตัวพิเศษเลยพี่
สีแดงแป๊ดคือ
อันนี้ Super Stelvio Super Stelvio นี่มี
3 คันในไทย
พี่โต้งครับพี่โต้งพี่โต้งครับ
สวัสดี 3,100 user ด้วยนะที่เข้ามาชมก็วันนี้ก็มามีอะไร
พี่โต้งขอชมโซวิโอหน่อยพี่
เจ๋งๆเข้ามาดูกันนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราดู Lambo 1,660 กว่าม้าครับ
พี่โต้งขอชมโซวิโอหน่อยครับ
อ๋อเอาเลยครับ
สวัสดีครับพี่
พี่นั่นเลยดีกว่า
ผมไม่รู้รายละเอียดรถพี่อันนี้เลยจากพี่โต้งครับ
เดี๋ยวให้ประธานพาชม
นี่นะพี่โต้งรายละเอียดเลยครับพี่อันนี้ครับอันนี้มีกี่คันในเมืองไทยครับพี่โต้ง
ว่ามีน่าจะ5-6 คันนะครับ
มันต่างยังไง
5-6
มันเป็น lightweight
ยังไงครับ
Lightweight
ครับ ข้างในจะเป็น คาร์บอนเป็น Alcantara หมดเลย เบาะก็เป็น lightweight
นี่คือ Alcantara
ใช่ครับ
เฉพาะเบาะนี่ประมาณ 300,000 กว่า
หลังคาร์บอนด้วยหลังคาร์บอนด้วยหลังคาร์บอน
หลังคาร์บอนด้วยนะฮะนี่หลังเป็นคาร์บอน
แล้วก็ไอตรงฝาเครื่อง
ฝาหลัง
ฝาหลังกับปีกก็เป็นคาร์บอนหมด
คาร์บอนหมด
แต่ปีกก็จะเป็นตัว Trofeo จะเป็นปีกใหญ่
จริงๆแล้วอย่าง lightweight เองเนี่ยตอนนี้ในไทยมีน้อยมาก
ที่เคยที่เห็นนับได้ประมาณ 5-6 คันนะครับ
5-6 คัน
ครับ
ว้าว ผมบอกเลยว่า
ทั่วโลก 150 คันไหมพี่ทั่วโลก
ใช่แต่จริงๆอาจจะผลิตไม่ถึงนะประมาณ130อ่ะ
แต่ส่วนใหญ่อย่างที่เห็นว่า บางคนชอบงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรครับพี่เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก็ได้ว่านี่คือ LP 570 ก็คือแรงม้านี่ 4ก็คือขับ
ใช่ เครื่องสี่ล้อ
4กับเครื่อง4ล้อ
ใช่ครับ แล้วก็ เบรกเซรามิก
เซรามิก
ใช่
นี่ฮะ
คือจะเป็น รุ่นเกือบสุดท้ายนะตัวนี้
เกือบสุดท้าย ต้องบอกเลยว่าแดงแป๊ดคันนี้ก็ ท่อก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง หรือเปล่าครับ
ใช่แต่นี้เปลี่ยนท่อมาเปลี่ยนท่อทูบี
ใครอยากฟังเสียงขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ <laughs> สวัสดี 3,700 user ครับอ๋อเขาบอกว่าอยากฟังเสียงนิดนึงครับ
อ๋อสักหน่อยสักหน่อย
มาสักหน่อยวันนั้นอันนี้หนึ่ง เรามาฟังเสียงกันนิดนึงนะ <laughs> ทีเดียวอยู่ โอเคครับพี่ทีเดียวอยู่ ทำไมต้องหน้าหงายอะ
โอ้โห
ทำไม
ใจสั่นใจสั่น ทูบี้ทูบี้จริงๆ
นี่ฮะท่อ ต้องบอกเลยเฮ้ยนัดเสียงรถนัดเหงาเลยอะ
โอ้โหเหงาเลยสู้ไม่ได้พี่สู้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยภายนอกนี่แรงมากเลยเจอนี่ไม่หงอยเลยอะ แล้วมีนู่นด้วย
ตรงนี้โหเยอะเลยพี่วันนี้มากัน10 กว่าคันพี่
สรุปเนี่ยจะไปวัดจริงใช่ไหม
โหต้องให้สาบานเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
อย่านะเดี๋ยว <laughs> นัดมึงสาบานอะไรกูกลัวทุกครั้งเลย
ฟ้าผ่าหรือเปล่า
แล้วตายหมู่เนี่ย ยืนกันตายหมู่แน่นอนนี่ฮะก็นี่คืออีกหนึ่งคันสีแดงแป๊ดนะฮะ สวัสดี 4,000 user ด้วยนะครับก็ อีกคันนึงคันเหลือง
นี่เลยนี่เลยนี่มาคิว
เจ้าของรถ
อันนี้
ครับพี่สวัสดีครับ
คือ Lamborghini Gallardo รุ่นใหม่ครับ
สวัสดี เฮ้ยไม่ใช่
Gallardo รุ่นใหม่แปลงมา
2,000 เทอร์โบ
เครื่องหลัง
จริงๆเป็นกาลาโด
SR
ใช่
อ่ะแนะนำตัวเองนิดนึงเลย
กิวครับพี่สวัสดีครับกิวครับพี่
คิว ทำไมซื้อคันนี้
ชอบครับพี่
ชอบ
คำเดียวเลยชอบ
อ่ะก่อนชอบมาฟังเสียง
ครับฟังเสียงฟังเสียง
<laughs> ตามสไตล์ ฟังเสียงนิดนึง เขาไม่ด่าแม่เราไม่เลิก <laughs> นี่ เฮ้ยอย่าไปจอดใกล้เดี๋ยวแตก <laughs> อ่ะเรามาฟังเสียงกันนิดนึงนะฮะ แล้วปรับคอซ่าด้วยนะ
แอบรู้อ่ะ
ปรับคอซ่าใช่ไหม
รู้งานรู้งาน
รู้ไง โอเค โอเคโอเคแหมแอบปรับคอซ่าเรารู้
นะ ไม่ถ้าสตาร์ด้าเดี๋ยวมันจะไม่เล้าใจไงแฟนเพจจะไม่เล้าใจ
โอ้โห แหมแหม
อะไรนะ อะไรนะ
เดี๋ยวแฟนเพจจะไม่เล้าใจไงถ้าสตาร์ด้าไงเราต้องคอซ่าเท่านั้น
รู้เลยว่า พอขึ้นปั๊บต้องปรับแน่นอน เพราะว่าบางทีการปรับนี่คือเปลี่ยนโหมดของเสียง
ใช่เปลี่ยนมันเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปพี่สตาร์ด้ามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสปอร์ตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคอซ่ามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ ทำไมใช้คันนี้ทำไมถึงอยากใช้คันนี้
ครับ คันนี้มันขับสบายแล้วก็แบบวิ่งเร็วๆแบบสบายมาก 200 300นี่แบบนิ่งกริบ
อ่าฮะ อือฮึ เดี๋ยวคือเร็วไม่เร็วดูอะโลโก้หายอะ
หายไปแล้ว
โอ้โห
อยู่เก็บไว้เดี๋ยวโลโก้หาย
โดนใครเงี้ยไปจอดที่ไหนมาเนี่ยไปแอบจอดอะไรนวดหรือเปล่าเนี่ยเป็นที่นวดหรือเปล่าเนี่ย
แรงจัด ครับ
โอ้ยวันนั้นขับผ่านเห็นจอดอยู่
ครับ อ๋อที่ไหนพี่
ไม่บอก <laughs> ไม่บอก
ครับผมก็เป็นรถที่ขับดีนะในมุมมองผมนะแล้วก็แบบวิ่งสบายๆ ขับง่ายไม่แบบกระโชกโคกฮากเกินไป
เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยน
ครับ
ระบบเกียร์เขาเปลี่ยนแล้ว
ใช่เปลี่ยนหมดแล้ว
ไม่เหมือนตัวพวกกาลาโด
ใช่ครับ
ยังมีหัวทิ่มอยู่ฮือตึก
จะอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ได้แต่อัน
เนี่ย
ตึก
นี้ไม่
ต้องชอบอย่างนี้นี่เราแก๊งนี้
ใช่
ผมเคย
แก๊งเลโทร
ไปลองขับรถชาวบ้านเขาเปลี่ยนฮือตึก
ครับ
ฮือตึกมันจะเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่อันนี้แบบ smooth เลยพี่
เราชอบยืมรถชาวบ้านเขาขับ
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือตอนนี้ smooth ขึ้น
ใช่ smooth ขึ้นครับ
แล้วฝั่งคอซ่าล่ะ
ฝั่ง Corsa ก็
การเปลี่ยนของคอซ่า
มันถ้าผมขับอ่ะผมชอบสปอร์ตมากกว่า Corsa มันจะมีช่วงจังหวะต่อเกียร์ที่มันรู้สึกตึกตึก
อ่า อ่าฮะ
แต่ถ้าสปอร์ตอ่ะมันจะเป็นแบบ smooth smooth ไปเรื่อยๆแต่ถ้า Corsa มันจะแบบกึกกึกอ่ะมันจะมีจังหวะหน่วงนิดนึง
อ่าฮะ
อ่าฮะแต่ว่ามันก็เหมาะที่ไปขับใน track แต่สปอร์ตธรรมดาปกติอ่ะขับสนุกแล้วขับสปอร์ตดีกว่าครับ
เขาบอกรถอย่างนี้ในเซเว่นขายเยอะเลย <laughs>
ฮะ <laughs>
นะนี่ก็คือจากคิวอีกหนึ่งคันขอบคุณมากครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขอไปขี่รถเล่นด้วย
ใช่ครับขอบคุณครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมเอาฟีโน่ตาม
ได้ <laughs> เดี๋ยวผมผูกล้อไป
<laughs> อ่ะ
นี่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งนี่นำเข้ามาจากฟิลิปปินส์เลยพี่
ฟิลิปปินส์ด้วย รถ
มาพี่จิ๋วพี่จิ๋วขอดูรถฟิลิปปินส์หน่อยขอดูรถฟิลิปปินส์หน่อย
ครับ
นี่รถฟิลิปปินส์พี่
ฟิลิปปินส์นะฮะ
ใช่อันเนี้ยคันเดียวในประเทศ
ทำไมอ่ะทำไมจะบอกนิดนึง
โอ้โหต้องถามพี่จิ๋วพี่จิ๋วประวัติเป็นยัง
พี่จิ๋วยังไงพี่
อ่ะ
ไงพี่สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ยังไงพี่
อันนี้เป็นกาโร่มันจะมีชื่อเป็นน็อกติสนะฮะ มันจะมีชื่อของมันอยู่ เห็นไหมนี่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 
อ๋อนี่
<coughs> มันจะมีชื่อมันอยู่เพราะว่า
น็อกติส
ทำให้กับ เซเลบรตของฟิลิปปินส์ที่ได้
อ่ะฮะ
dealer แลมโบกินี่
อ่ะฮะ
นะฮะคันนี้ก็เลยเป็นสีที่ทาง แลมโบกินี่เนี่ยเขาทำให้พิเศษให้ทางฟิลิปปินส์เขา
จะมีตัดด้วย
ใช่ครับ
บรอนซ์ ซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นอยู่ในสไตล์ของรถ
นะฮะ คล้ายๆ
luxury
ใช่ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไปสอยมา
อ่ะ
แล้วต่างจากชาวบ้านเยอะไหมล้อเช่น
ล้อจะเป็นตัวนี้จะเป็นลายตัวนี้ปกติจะเป็นสีนะฮะตัวนี้จะเป็น
อ่ะฮะ
polish
อ่ะฮะ
นะฮะ แล้วข้างใน Alcantara จะเป็น two-tone
Two-tone
มีสเปคพิเศษเลยพี่
ใช่ครับ
นี่ฮะ
แสดงพี่จิวมีแฟนเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วครับมีกิ๊กแล้วเปล่าครับเป็นสาวฟิลิปปินส์แน่เลย
อ่า อ่า พอดีชอบชื่อฮะน็อกติสอะไรเงี้ย
น็อกติดน็อกติด
เดี๋ยว
มันมีคำแปลอยู่มันมีคำแปลอยู่
นัด กูบอก
น้ำแมนด้วยแหละ
ตรงๆนะมึงเล่นอะไรไปเนี่ยมึงเคลียร์เองนะ กูแค่ปล่อยมุกมึงย้ำ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับกูนะ
ชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเรื่อยเลยอ่ะ
นะเอ้ยไม่เป็นหรอกคดีเรารวมๆกันแล้วเนี่ยอายุความพอดีทั้งอาชีพ
เดี๋ยวพี่อย่าใช้คำว่ารวมพี่เขาจะออกหรือเปล่า อย่าใช้คำว่ารวมพี่
เอาแมวไม่อยู่ด้วยเหรอ
ไม่อยู่ ไม่อยู่อย่าเอาผมไปรวมไม่ได้
อันนี้ม้าหนีแล้วม้าหนีกระทิงแล้ว
นี่ฮะ มาหนีมาหนี
โดนกระทิงลุมโดนกระทิงลุมหนีแล้วอ่ะเนี่ยโดนกระทิงลุมหนีแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปงานเฟอร์รารี่ครับ
อ๋อ ฝากสวัสดีพี่บูมด้วย
ครับ
<laughs> นี่ฮะ
นี่ถ้าไปทุกชมรมก็ต้องไปไหนแล้วเนี่ย
ต้องไปไหนกันแล้ว
เอาตรงๆนะ แก๊งเนี้ยไม่น่าเข้า กูบอกเลยใครพลาดนะแม่งมีกดโทรศัพท์อ่ะ พอละไปดูอย่างอื่นนะ ขอบคุณนะพี่เจียว
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่นะนั่นก็คือเหลือครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วพี่ก็ หลายคันพี่วันนี้มีหมดตัวพิเศษบ้างตัวแรงที่สุดตัวฟิลิปปินส์
อือฮึ อือฮึ
สไปเดอร์ก็มีฮูลาคาน
อือฮึ
ก็วันนี้สนุกสนานครับพี่
อ่าฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องสนุกสนาน
ที่สำคัญ
ถามว่าออกไปแล้วกดไหมเอานี้ดีกว่าออกไปแล้วกดไหม
โอ้โธ่เหลือเหรอ
กดไหม
<laughs>
อ่ะมาเดาว่าออกไปแล้วจะกดไหม
เหลือเหรอเนี่ย
พี่ว่าไม่กดใช่ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง ว่ากดไหมสวัสดี 5,900 user ด้วยนะครับก็คิดว่าจะกดไหมผมว่ากดนะ 100% ต้องกดสักนิดนึง ฮะ อะไรนะ คิวเชื่อเหรอ เดี๋ยวลองดู อ๋อติดรถอยู่ติดรถอยู่ กดไหมคิดว่ากดไหมน่าจะกดนะ เฮ้ยอ๋อเพิ่งกำลังจะลงกำลังลงละ พี่ว่ากดไหม
ผมว่ากดนะ เอ้าเบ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 า
ว้าว เบาๆอืด
นิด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 พอเป็นกระสาย
อ่ะนี่จะรวมไปกี่โมง
<laughs> ตอนนี้ก็ ตามหลักมา10 โมงนะครับพี่แมนก็เดี๋ยวก็ประมาณสัก15 นาทีก็น่าจะออกแล้วครับ
15 นาทีออกเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเหล่าบรรดาของกลุ่ม
กระโดขับไทยแลนด์ครับผม
กาลโดขับไทยแลนด์นะ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับเรามี IG นะครับตอนนี้
อะไรนะ
เรามี IG แล้วนะครับ
มี IG ด้วย
ครับกระโด dot โทษครับกระโดไทยแลนด์ครับเดี๋ยวดูรถผมก่อน
นี่รถนัดนะฮะ เฮ้ยนัดมึงเคลียร์ยังอ่ะ เฮ้ยยังไม่เคลียร์เลย โอ้ไอ้ เลว ดูของครับ
ไม่มีครับเขาฝากของไว้ครับผมไม่มีอะไรครับพอดี
ต้องเดินไปถ่ายด้วยไหม
ตากล้องฝากไม่เป็นไรพี่
ให้กูเดินไปถ่ายไหมนัด
ตากล้องฝากของไว้ครับพี่
เอาจริงว่า
จริง
กูรู้นะ
แหม
ทำไมต้องเหงื่อแตก
มันร้อนร้อนอยู่แล้ว
อ๋อร้อนเหรอ โอเคโอเคได้ขอบคุณมากเพราะงั้นเราก็ยังเห็นมี i8 มีเยอะแยะ
ใช่ครับ อันนั้นก็คือทางพรรคพวกเพื่อนๆกันหมดครับ
แล้ว IG
IG กระโดครับ .thailand เลยครับ
ว่างๆเข้าไปชมกันได้
ฝากติดตามด้วยครับเราจะได้เห็นรูปของพวกเราแล้วก็กิจกรรมพวกเราเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับนัท
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปฝั่งนู้นนิดนึงเรามีรถญี่ปุ่นนะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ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 จิวครับ สวัสดีครับไปละเราไปดูรถญี่ปุ่นนิดนึง นี่นะรถคันนี้เห็นที่ไหนจำง่ายนิดเดียว บอกตรงเนี่ยแค่ตรงเนี้ยจำตรงนี้ไว้ ผมเห็นบ่อยนะแต่ผมไม่พูด พี่เจียวผมเห็นบ่อยนะผมไม่พูดเฉยๆ <laughs> นะ เราไปดูนิดนึงฝั่งนู้นจะเป็นรถญี่ปุ่น นี่ โอ้โห มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาหยุดเมื่อกี้ยุโรปอิตาลีแล้ววันนี้ญี่ปุ่นมั่ง
เดี๋ยวว่า
ผมพอดีผมอยากจะโชว์เครื่อง K20 400 มาครับ เสียงนี่ลัมโบหรืออายนะฮะ
ไหน
นี่อะฮะแดงๆนี่ฮะ
เปิดเดี๋ยวนี้
16 20 ขออภัย
เท่าไหร่นะ
16 20 16 20
เปิดหน่อย
เปิดหน่อย
คนทางบ้านก็สวัสดี 5,300 user ด้วยนะฮะ
ก็จะรู้กันทั้งประเทศแล้วไปกินตังค์ใครไม่ได้แล้ว
ไม่เกี่ยวกับกูแล้วนะไม่เกี่ยวกับกูแล้วกระโปรงมันเสีย
อ๋อฝากระโปรงเสียเปิดไม่ได้
ระหว่างให้เปิดเองหรือว่าให้ผมช่วยแงะครับ
พี่แงะเลยแล้วกัน
<laughs> เปิดด่วนครับ คนทางบ้านบอก5,400ละ5,400ครับ
ไม่ต้องลบแล้ว
นี่ฮะ นะฮะก็เครื่องอะไรมั่งครับ
K20 ครับพี่
K20 นะ กี่ม้านะ
200 ม้าครับ
นะเขาบอกว่า200ม้า เดี๋ยวผมจะดูนะฮะว่า200ม้าหรือเท่าไหร่ K ยี่นะฮะ โอ้โห นี่ห้องเครื่องสะอาดกว่าห้องนอนผมอย่างนั้นเนี่ย อ่ะ <laughs> นี่ครับขอ detail หน่อยครับ
ครับพี่
ทำอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ
เครื่องเดิม
ครับ standard
ๆกล้าพูด
กล้าพูดครับ
สตาร์ทให้ฟังหน่อย
ได้ครับ
<laughs> เครื่องเดิมๆต้องสตาร์ทให้ฟังหน่อยดู intake สะอาดสะอาด เฮ้ยมันเดินนิ่งเงี้ย ทำไมเดินนิ่งเงี้ย
รถบ้านไงครับ รถบ้านครับพี่
<laughs> โอ้โห400 ม้าทำไมมันดูเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ
200ครับพี่ พี่ฟังผิด
อย่านะ อย่าโกหกอย่าโกหกคน 6,000 user นะ
โอ้ยใครๆเขาดูก็รู้ครับ
<laughs> อ่ะใครว่ากี่ม้าเดาหน่อย ใครรู้ว่ากี่ม้า ขอฟังเสียงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปยืนข้างหลังเดี๋ยวฟังเสียงนิดนึง3 ประตูมันต้องมาชั่วโมงนี้ ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละเดี๋ยวขอดูภายในนิดนึงนะครับ นี่ฮะ บ่งบอกให้รู้ว่ามีแฟนแล้ว
รถหลอกเด็กครับพี่
หลอกเด็ก เด็กแนวไหน เขาบอกสามประตูที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆ ชอบสับขาหลอกจริงป่ะ
ไม่หรอกครับ
จริงเหรอ โอ้โหนี่ก็สวยนี่ก็สวย ตอนนี้ต้องบอกว่ายุค 90 มันเริ่มมาละ
ใช่ครับ
เล่นอะไรมั่งนอกจาก3ประตู
ก็มีE30
E30
ครับแล้วก็มีเนี่ยครับ EG
อ่ะฮะ
ครับ
สวาน่าไม่เอา
สวาน่านี่รถเนี่ยครับรถเพื่อน
ขอโอเคงั้นเดี๋ยวขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยว รอมาดูนิดนึง เจ้าของสวาน่าอยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่สัมภาษณ์คนนี้คนนี้เขาหล่อเกินจะเข้ามาสัมภาษณ์ สวาน่าทำอะไรบ้าง
เดิมๆครับเดิมๆวันนี้
แก๊งนี้มีแต่เดิมๆอ่ะ
เดิม
ผมบอกลงนะพี่ ถ้าบอกว่าเดิมๆนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลย ไหนเดิมขอดูหน่อย
ๆไม่มีอะไรครับเดิมๆ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
นี่ฮะซาวาน่า สายคลาสสิก 90 เขารู้กันดี
ดูข้างในรถใช่ไหมครับ
ฟังเสียงเครื่องสิต้องเปิดดูด้วย อ่ะเปิด
ลกหน่อยนะครับลกหน่อย
ไม่ไรฮะลกนิดลกหน่อยได้ โอ้โหประตูนี้ปิดกริบเลยนะเนี่ย
รถไม่ค่อยได้ใช้ครับ
หรอรถไม่ได้ใช้ไง ทำความสะอาดเครื่องหน่อยก็ดีนะ
ครับผม
<laughs> กี่ม้าครับเทอร์โบลูกขนาดนี้
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ขึ้น dyno เลยครับ
คร่าวๆ
คร่าวๆน่าจะประมาณ4-5ประมาณเนี้ยครับ
4น่าจะมี4กว่าๆเกือบ5ก็ทำวีมงวีเมาส์เรียบร้อย
ครับ ครับผม
เสร็จคอยชุดใหญ่เหมือนกัน ก็ใช้ได้นะ
อืม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับวิน
วินนะ
ครับ
400กว่าม้ามี โอเคขอบคุณมากครับวินครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเหล่าบรรดา นี่ใช้อาปะเนี่ย
ไทอาร์ตัวใหม่ล่าสุดฮะ
รถใครครับ ราคาแพงด้วย
หัวหน้าแก๊ง Retention
ราคาแพงด้วยครับไทอา
ครับ
เบ็ดเสร็จเจ็บตัวไปเท่าไหร่ครับ
2 ล้านนิดๆครับ2 ล้านนิดๆได้ครับ
ใช่เหรอ ซื้อต่อเลยไหม2 ล้านนิดๆเนี่ย
<laughs>
ซื้อต่อได้ไหม2 ล้านอ่ะ
ขอใช้แป๊บนึงแล้วกันครับ
<laughs> เห็นไหม เมื่อเช้าเพิ่งโพสต์
เมียรู้หมดแล้วพี่เนี่ย
นี่ฮะเขาบอก2 ล้านนิดๆเดี๋ยวผมขอเซ็นเช็คซื้อต่อเลยนะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ
<laughs> ไทอามันต่างกับชาวบ้านยังไงอธิบายให้เพื่อนทางบ้านฟังหน่อย
อ๋อตัวนี้มันก็เป็น FK2 อะครับมันไม่มี body อยู่ที่บ้านเรา
อ่าฮะ ครับ
ถ้าบ้านเราก็เป็น FK8 ใช่ไหมก็จะเป็น
ก็จะอยู่ในฮ่องกงอะเยอะ
Type R ใช่ฮ่องกงเยอะครับมาเลเยอะ
อ่าฮะใช่
ครับผมแล้วก็ฝั่งยุโรปเยอะ
เพราะฉะนั้น อ่าฮะเพราะเมืองไทยจะไม่เอาเข้า
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของ CC
CC ก็2,000ครับเทอร์โบ
2,000 เทอร์โบอ่ะเปิดห้องเครื่องดูกันนิดนึงเผื่อทางบ้านยังไม่เห็น
ครับ
Type R จริงๆกัน
อ๋อครับ
ตัวเป็นๆนะฮะ โลโก้ต้องใหญ่ๆอันนี้จริงเขาไม่ค่อยได้ใช้เขาแกะทิ้งได้นะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูฝากระโปรงสวัสดี 6,700 user ด้วยนะครับ นี่ฮะ
เดิมๆครับ
เดิมๆ
ครับ
แต่มันก็แรงมาจากโรงงานอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับก็ระดับหนึ่งครับ
ถามตรงตอนเทคเปิดต่างจากชาวบ้านเยอะไหม
ต้องถามว่าต่างจากอะไรอยู่ครับ
ต่างจาก คลาสเดียวกัน
คลาสเดียวกันนะครับมันก็เหมือนเทคโนโลยีมันใหม่ขึ้นนะครับ
อือฮึ
มันก็ทำให้เราขับสนุกขึ้นอย่างนี้ดีกว่าครับ
อ่าฮะต
ไม่ได้แรงตอบสนองเร็ว
อบสนองเร็วกว่า
ใช่ครับขับสนุกขึ้นช่วงล่างก็พัฒนามาแล้วมันก็เร็ว
อือฮึ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูข้างในข้างในนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะในการรับชมเนี่ย ได้ไหม
ได้ครับก็เดิมๆแหละครับ
เดิมๆนะ
ของโรงงานทั้งหมดแหละครับไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มครับ
ครับอันนี้ขออนุญาตเปิดนะ
เอาเลยครับ
นี่นะฮะ นี่คือ Type R เดิมๆนะครับ นี่ก็จะมีเบาะมาให้อยู่แล้ว คู่หลังไม่ได้เปลี่ยนเนี้ย
ไม่ได้เปลี่ยนครับเดิมๆหมดเลยครับ
ทำไมไม่เปลี่ยนด้วยมันจะได้เข้าแมทนะ
อ๋อตังค์หมดครับ
<laughs> ชัดเจนเนาะ
ครับผม
ชัดเจนดีโอเคเพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีโป่งอะไรมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับก็เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดครับ
เนี่ยเดิมๆโรงงานจะมีครีบมาให้โป่งมาให้ หลังปนอย่างเงี้ยแล้วก็มีสปอยเลอร์ ต้องบอกว่าจริงๆ Type R ที่ฮ่องกงนี่เป็นที่ฮิตมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับสำนักแต่งก็เยอะที่นู่นนะครับครับ
ใช่ ฮ่องกงถือว่าเยอะมากเพื่อนผมก็เป็นสำนักแต่งอีกหนึ่งสำนัก
ครับผม
ขึ้นเขาลงเขานี่สนุกมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่วันนี้เราก็ได้ดูทั้งอิตาลีและ ทางโซนญี่ปุ่นด้วย กลุ่มอะไรครับ
Retention ครับ อาจจะอะไรครับ Retention ครับ
Retention
ครับผม
Facebook เข้าไปดู
ก็ Retention
อ่าฮะ
เข้าเลยครับ Facebook ครับ
เข้าไปเลยได้
ครับผม
นะฮะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นะ เดี๋ยวแป๊บนึง จบแล้ววันนี้ไลฟ์จบแล้ว
ได้แล้ว
จบแล้ว แล้วไม่เอารถมาเอาแต่มอเตอร์ไซค์คืออะไร
มันอยู่ใกล้บ้านฮะอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้บ้านครับ
ขนาดมาในนามแก๊งเปิดประทุนยังเอามอไซค์มา
<laughs> ผมบอกตรงนะคนที่ขี่รถด้วยไม่ได้
เพราะว่า
ตานี่เขาไม่ได้มองถนนเลย
อันนี้รู้จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องใช้ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาซูมหน่อยซูมหน่อยซูม
เฮ้ยต้อง
ซูม
หน่อยซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย
มาเมื่อเช้าต้องมาเมื่อเช้า
ซูมไม่ได้เดี๋ยวอาจจะฝั่งนั้นถ้าซูมไปอาจเฮ้ยพี่ผมขอพี่ผมขอ เพราะฉะนั้นก็นี่คือกลุ่ม
คือ พี่เปเล่ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปรถเนี่ยไม่เห็นรถเลยนะรถเบลอหมดหลังชัด
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณ Retention มาก
ครับครับครับเอา retention retention อยู่ไหน
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
retention
ขอบคุณครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวไปแจมด้วย
ครับ
ไปละเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็นะได้ทั้งยุโรปได้ทั้งทางอิตาลีและญี่ปุ่นแต่บอกเลยว่าซาวาน่าขายไหมฮะ
ไม่ขาย เงินซื้อรถผมไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
ไม่ขาย ไม่ต้องใช้คำนี้ว่า เงินซื้อรถผมไม่ได้แต่ถ้าตีเช็คอะได้แน่นอน <laughs> ใช่ไหมต้องอย่างนี้ <laughs> เอาไปเลยนะโอ้ต้องบอกเลยฮะวันนี้ก็ได้ครบรสหลากอารมณ์ นะเพราะอย่างนั้น วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ นะฮะทางนู้นก็เขาก็จะเดินทางกันละ3ประตู400 ม้า หมกชิบหายบอกเลยว่าสุดยอดไปละ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยว ลืม อย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าถ้าเกิดมันมีให้กดติดดาวก็กดติดดาวแล้วก็ถ้ามีให้ดาวด้วยก็ให้ดาวด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ไทยเรสซิ่งนะจ๊ะไปแล้วร้อนเหงื่อแตกเหนื่อย แต่ก็รักในสิ่งที่ชอบทำนะฮะก็นี่แหละครับไทยเรสซิ่งไปละบ๊ายบาย